สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ชื่อว่าTower Defense อะไรสักอย่างหนึงนะฮะ ซึ่ง วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะฮะ โอเค วันนี้เรามาเล่นแบบ Mr. Jackie กัน นะฮะแบบนี้ชื่อว่ามีดาว ใช่ไหมใช่ไหมวะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ฟิว ลิฟต์กำลังลงไปตุ๊ตู่ รอแป๊บนึง อ่ะคนเราชื่อตุ๊ตู่เหรอ Can I do you with any guys? No, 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 you are man Mr. Jackie and Mr. Pee อะไรวะ But I gotta listen to I'm gonna get louder บุบุ I love you ก่อนบิบิงบิงบิบิบิงบังบ้าบ้าบิบิงบิบิบิบงบง ซึ่งผมก็มีปัญหาด้าน ทางด้านของ Blox Fruits นะฮะคือ Blox Fruits ผมไม่คือแม่งมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน คือแบบมันอะไรไม่รู้อ่ะ ผมมันโคตรเศร้าเลยอ่ะ โอ้ วางคนพื้นกลไปก่อนเลย ไม่รอครับ ไม่รอ ก็อัปเกรด อัปเกรดราคา100ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> เสียตังค์ ซึ่ง Blox Fruits ผมนะฮะ คือมัน ผมเข้า Blox Fruits ไม่ได้ มันขึ้นแบบเป็นรูปแบบล็อกกุญแจอะไม่ใช่สิ เป็นรูปเครื่องหมายห้ามอ่ะ เออผมจะอธิบายยังไงดีอะ แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาอันนี้กันก่อน ปลดปืนกลลุยมัน อ้าวปีปี้ คน sniper ต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ติ้ว ไอพวกตัวน้ำแข็ง จะไม่ได้ be fast พวกเราต้อง เออพากไม่ทันอีก ยิงมันยิงมันเฮ้ยไอตัวเร็วมาพวกเรายิงมาแล้วเออยิงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ โบนัส โอเค thank you สำหรับลิลี่ เฮ้ย tracking ซอมบี้มันมาแล้ว ฉันคิดว่าพวกมันช้านะ แต่ว่ามันน่าจะ โคตรเร็วอ่ะทุกคนผมพากไม่ทันเลย ไม่ต้องพากดีกว่ามั้ง มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยนี่แน่นี่แน่เอาปืนสีฉันไปกินไหมไอพวกซอมบี้กิกกี้ เออฉันเนี่ยสายลุยเลย ดึง สาย sniper มา sniper ขอกำลังเสริมหน่อยจัดไป เฮ้ยพวกเราต้องอัปเกรดกรุ๊ปของพวกนายนะไม่งั้นมันจะ ไม่แข็งแกร่ง เราอัปเกรดแล้ว เรามาดักตรงนี้เร็ว ดัก สุดๆแล้วสุดๆแล้ว เออตายตายตายใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ทันอยู่ มิสเตอร์แป๊กกี้แล้วต้องเอาพลปืนกลมา แต่พลปืนกลมัน damage อาจจะน้อยมั้งเออเพราะมันเป็นปืนกลอ่ะผมไม่แน่ใจมัน damage แรงหรือเปล่า เรามาดูก่อน damage 01ใช่ ดาตุ๊ดมันมากเลย damage กระสุน ตู้ตู้ ใช่เปล่าใช่ damage เปล่า ว้าวว้าวเฮ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้นินจามาเฉย โอ้ดูด เราต้องมีดักมาทางนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะมาแล้วไอ้ตัวเร็วมันอึดด้วยไงแล้วเดี๋ยวมันวิ่งเข้าแล้วพวกเราไอ้นี่มันไม่ทันเพราะเราต้อง แยกกันส่ง damage เราต้องแยกกันส่ง damage เนาะทุกคน เป็นความคิดที่ ไม่รู้สิ ผมก็ตามแผนของผมนะ แล้วคนเดียวตอนแรกมันมีสองคน ไอคนนั้นแม่งออกไปเฉยเลย ถ้ามีเพื่อนโปรมาเล่นด้วยนี่คือผมปีปี้เลยนะ เป็นคนแบกอ่ะเออ แต่ไม่เป็นไรผมสายลุยอยู่แล้วลุยเดี่ยวอ่ะ สายลุยเดี่ยวลุยเดี่ยวเออ เราต้องขอแยกหน้าที่กันด้วยนะทุกคน sniper มา sniper อีก เราต้องมี sniper เยอะๆเพราะ sniper เป็นหน่วยที่ damage แรงที่สุด sniper เป็นหน่วยที่ damage แรงมากนะฮะทุกคน Damage 4อ่ะทุกคนมาแล้วก็เอาปืนกอล์ฟอะไรสีนี่ด้วย ต้องการโอ้เออลืมไปราคามันแพงนะฮะ อุ้ยอุ้ยโหดโหดไอตัวนี้โหดไอตัวนี้โหดชัวร์ เออใช่ใช่มันโหดมันโหด เราช่วยกันเร็ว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  อัปเกรดไอตัวกากก่อน เออ เออตายเราต้องช่วยกัน อ้าวครบ30คนแล้วเหรอเออเร็วจังเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดกันทีหลังนะฮะ ตือดิ้งตือดิ้ง ข้าคือหน่วยผู้ที่ชำนาญมากที่สุด ข้าก็ไม่แพ้เจ้าหรอก โอ้โห ซอมบี้มาเพียบเลย เฮ้ยเรายิงมันแล้ว ยิงมัน ทุกคน เราต้องใช้ทุกอย่างที่มียิงมัน อัปเกรดเต็มที่ นี่โคตรเท่ ปิ้ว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 เฮ้ยซอมบี้วิ่งเร็วอ่ะ ผมมันกลายเป็นซอมบี้วิ่งเร็วด้วยทุกคนเพราะมัน โอ้โหย ไออะไรเนี่ย ฮะ ช้าหัวหน้า ช้าหัวหน้าคืออะไรวะ หัวหน้าปกติอ๋อ ช้าหัวหน้า อยากได้คนอื่นเลยอะทุกคน โอ้โหพล sniper ช่วยหน่อยดิ ถ้างั้นผมต้องอัพหน่วยพล sniper แล้ว sniper น่าจะช่วยอยู่แหละ แต่ว่ามันแค่ไอ้เนี่ย มันไม่ค่อยเห็น damage มันเท่าไหร่ โอ้ยตัวนี้น่าจะโหดน่าดูอ่ะ ว้าว มันมีแบบ โอ้ยโอ้ยมันมาทางนี้แล้ว มันมาทางนี้แล้ว มันตายยังมันตายยัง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 ทุกคน โอ้โห มันต้องอัปเกรดอ่ะ ให้มันมองเห็นอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว เล่นงานกูแล้ว มันเล่นงานผมแล้วทุกคน โอ้โห ถูกเปิดถูกใช้งานถูกเปิดใช้งาน อันนี้น่าจะเป็นดวงตาทิพย์อะถ้าใส่แว่นดำน่าจะมองเห็นนะทุกคน โอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้ผมไอ้นี่ไปแล้วอะเออว่ะ คุณสูญเสีย ฮะ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้โห มันน่าจะโหดน่าดูอะทุกคน ผมมาได้แค่คลื่นที่7เอ้ย17เองอะโอ้ย ปีปี้อีกแล้ว ปีปี้ โอ้ทำไมผมปีปี้จังเลยอะ ทำไมผมกากอะโอ้โหต้องมีคนแบกแน่นอน ผมจะเอาเพื่อนผมมาช่วย สองแรง เออผมอยากได้ไอตัวหน้าปกอะไอตัวพ่นไฟอะ เออ มันน่าจะมีกิจกรรมให้ซื้อใช่ไหม ใช่ไหมจากที่ผมเห็นจากทางหน้าปกเขา โอเคเดี๋ยวเรามาดูปีปี้กันนะฮะ ปีปี้คืออะไรวะ ไดนาโม ตู้แช่แข็ง โพเวต อันล็อกแอด ลูกเสือ มันชื่อลูกเสือเหรอ ไดนาโม ฮะ ไดมอนด์แมนอะไร พิสปี้พิสปี้โอ้โห5,000 เหรียญไออีเวนต์นี่แพงจัดเกิน จะแพงไปไหนวะ ไอปีปี ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนนะพวกท่าเต้นมันไม่ได้ช่วยบ้าบ้าอะไรเลยนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โหผมจะได้ตัวไฟอ่ะเออผมเห็นโปรมันเอาไอ้นี่มาด้วยไอ้ แปลงปลูกผักอ่ะ ปิปี้อะไรสักอย่างหนึ่งเราไปลุยกันใหม่นะคราวนี้ผมเปิดโหมดเอาจริงแล้ว เปิดไฮคีดิเปิดไฮคีราชัน ตรงนั้นมั้ง เฮ้ยเราเอาด้วยเอาด้วยเอาแล้วด้วย ขอลุยด้วยดิลุยด้วยดิทีมเบคอน เอาด้วย เอ้ยเอาลุยด้วยดิ เอ้ยขอด้วย เอ้า คืออะไรวะ งง เอ้ยอ้าวโหมด easy ไปแล้วเอ้ยนี่ไงโหมด easy ปีปี้ ว่ามีใครอยากเข้าโหมด easy ปีปี้ของเราบ้าง เอาไหม เข้าเปล่า เอ้ยเอาว่ะ มีคนเข้าแก๊งผมด้วย three two one อ้าวแมรี่ลี่เพิ่งมา มีดอน please เออเออ please easy mode ไอ้และ ตูคนเดียวอีกแล้วเหรอตู เรามาวางตัวกันดีกว่า เอาไอ้ตัวเทพมาก่อนอีกแล้ว เป็นไรวะชอบเอาตัวเทพมาก่อน เก็บตังค์ไว้ซื้อไอ้ปืนพกดีกว่า โอ้ยโอ้โน เออแตกแตก เราต้องมีตัวนี้คอยเสริมให้ด้วยเออมันจะได้แบบไอ้นี่เออไกลไกล เออวางบนใส เออ หืมพี่แว่นเราโคตรเก่ง ยิงมาถึงตรงนี้เลยอ่ะทุกคน ระวังตัวรีรี่มาแล้ว เราต้องเอาพล sniper พล sniper วางไหนพล sniper ฮะฮะ ยิงไปทางลิลี่อ๋อพล sniper เราต้องการพล sniper พล sniper เยอะๆนะฮะ sniper sniper เพียบเลย sniper มันยิงช้าแต่หนึ่งข้อดีของมันคือ แบบ เออนะ มัน damage แรงอะ reload ได้เร็วขึ้น เออ ผมควรจะอัปเกรดนะ อัปเกรดหนึ่ง The Man of Lily มาแล้ว reload ได้เร็วขึ้น ซอมบี้เอาซอมบี้เอาซึ่ง The Man of Lily มันมาอีกแล้วนะฮะ นี่ไอตัวล่องหนมา ไอตัวล่องหนมา เราต้องเสริมเว้นให้เขานะฮะ ไอตัวปืนกลอยู่ไหนไอตัวปืนกลอยู่นี่เราต้องอัปเกรดเขา เพื่อเขาได้มองเห็นมัน ปืนกลมา ก็อัปเกรดไอ้นี่ด้วย ติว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 ยิงยิงยิงช่วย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 กันทุกคน วางบนนั้นเลย sniper โคตรเยอะ ปี้ปี้นะฮะ ปี้ปี้มาเลย ซึ่งแผนที่ผมตั้งเอาไว้คือการอัปเกรดให้มันถึงแว่นดำนะ การที่มันอัปเกรดถึงแว่นดำเนี่ย ช่วยอยู่อย่างหนึ่งคือ การมองเห็นศัตรูที่ล่องหนนะฮะ นี่คือสิ่งที่ลาล่า โอ้ยแทงซอมบี้มาแล้ว เราช่วยกันช่วยกันเร็ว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 วางวาง วางช่วยกันเร็ว พล sniper เราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก โอ้โหรถไปได้แค่นี้ โอ้โห ไอหมอนี่มาอีกแล้ว ไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้ว สู้มัน สู้มัน ยิงมัน โอ้โห จบกันทุกคน มันไอเนี่ย แต่เรายังมีหวังอยู่ ถ้าแม่งเป็นหวังจริงๆอ่ะ มันก็ต้องได้ดิวะ มันต้องสู้มันได้ดิ เพื่อนมึงเอาแว่นมาก่อนเถอะ ยิงมันยิงมัน มันเลือดเหลือแค่นี้แล้ว สู้มัน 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 สู้มันดิ แม่งเอ้ย จบกันทุกคน จบ จบ จบครับ จบ ดูดิ มันเข้าไปทีเดียว โอ้โห เลือดลบเหลือ 10 กบ โอ้โห เราต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยมาดักแล้ว เราต้องอัปเกรดให้มันถึงแว่นดำ ใช่ ตามแผนผมจริงด้วย โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม